อุโบสถหลังแรกที่พามาชมครับ ก็คืออุโบสถที่ โบราณสถานวัดพระนอน เป็นอุโบสถหลังใหญ่ครับมีเสาขนาดใหญ่ ส่วนที่เป็นอุโบสถเราจะเห็นมีฐานปักสีมาครับเป็นฐานสีมาบริเวณโดยรอบทั้งหมดแปดทิศ นี่คือลักษณะความเป็นอุโบสถ ส่วนใบเสมาที่ เป็นหินชนวนครับ ก็จะมีการนำไปเก็บรักษาไว้ ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกำแพงเพชรนะครับ เห็นมีร่องรอยวางไว้อยู่นิดหน่อยครับที่เป็นหินชนวน ครับ นี่คืออุโบสถ หลังใหญ่ของโบราณสถานวัดพระนอน การวางแนวแกนของโบราณสถานก็จะมีวิหารอยู่ด้านหลังอีกหลังหนึ่งนะครับ เป็นวิหารหลังที่ มีเสาศิลาแลงขนาดสิบสี่ตัน ครับนี่คือลักษณะใบเสมาที่ มีความสมบูรณ์เชิง ตัวใบเสมาแต่สำหรับใบเสมาที่มีการสลักชัดเจนนั้นจะอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ กำแพงเพชรเป็นเรื่องราวของรามเกียรติ์ครับ ก็ให้ได้ชมอุโบสถหลังแรก ที่เป็นหลังใหญ่ๆ เมื่อเดินขึ้นมาด้านบนของอุโบสถครับ พบว่าส่วนกลางของอุโบสถนั้นเป็น ฐานชุกชีนะครับ ประดิษฐานพระพุทธรูป เป็นฐานขนาดใหญ่ แต่ปัจจุบันนี้จะมีหลงเหลือเฉพาะส่วนที่เป็นโกลนศิลาแลงเล็กๆนำมาวางเรียงไว้ บนฐาน ครับนี่คืออุโบสถหลังที่หนึ่งที่นำชมครับโบราณสถานวัดพระนอน อุโบสถหลังที่สองที่นำมาชมเป็นอุโบสถหลังไม่ใหญ่ครับ อยู่ที่โบราณสถานวัดพระศรีอิริยาบถ ในยุคสมัยสุโขทัย อุโบสถจะมีความสำคัญน้อยกว่าส่วนที่เป็นวิหาร เราจะเห็นตำแหน่งของการปัก ที่เรียกว่าสีมานั้นมีอยู่แปดจุดโดยรอบนะครับ นี่คือตำแหน่ง ที่เป็นหินชนวน ปักใบเสมาอยู่มุมนี้ครับ อุโบสถหลังนี้อยู่ที่วัดพระศรีอิริยาบถ เมื่อมองไปยังส่วนที่เป็นวิหารที่มีขนาดใหญ่กว่าก็จะเห็นความแตกต่างของความสำคัญ ที่ต่างกันออกไปนะครับ นี่คือส่วนที่เป็นถูกระบุว่าเป็นอุโบสถ เมื่อเราเดินขึ้นมาด้านบนก็ไม่ได้มี ฐานชุกชี ครับเราก็จะได้เห็น โครงสร้างของโบราณสถานที่ แตกต่างกันออกไป บางแห่งนั้นก็จะเห็นอุโบสถขนาดใหญ่ บางวัด ตัวอุโบสถจะมีขนาดเล็กเมื่อเทียบกับ โบราณสถานสิ่งอื่นๆนะครับ ผมเดินรอบเพื่อให้ได้เรียนรู้เรื่องของอุโบสถไปด้วยกันนะครับ มีมุมนี้ที่ใบเสมานั้นค่อนข้างจะ มีขนาดใหญ่ที่ถูกปักไว้ อุโบสถวัดพระศรีอิริยาบถครับ อุโบสถหลังที่สามที่นำมาชมครับ ก็คืออุโบสถที่โบราณสถานวัดสิงห์ ที่มีการสันนิษฐานว่าเดิมทีจะเป็นวิหารนะครับเพราะว่าผังมาตรฐานใน ยุคสมัยสุโขทัยก็จะเป็นวิหารตั้งอยู่ด้านหน้า องค์เจดีย์ประธาน แล้วก็มีการสันนิษฐานว่า ถูกแปลงถูกปรับเป็น อุโบสถในเวลาต่อมา ในยุคที่อยุธยาเข้ามา มีอำนาจเหนือพื้นที่เกืองเมืองกำแพงเพชรไปอุโบสถก็จะได้รับความสำคัญ ครับแต่ในยุคสุโขทัยนั้นวิหารจะมีความสำคัญมากกว่านะครับ สิ่งที่เรามองเห็นว่าเป็นอุโบสถก็คือการที่มี ใบเสมาปักไว้แปดตำแหน่งครับ นี่คือฐานใบเสมาที่เป็นหินชนวน อุโบสถหลังนี้อยู่ที่ โบราณสถานวัดสิงห์นะครับ เหตุที่ได้ชื่อว่าวัดสิงห์ก็เนื่องจาก เดิมด้านหน้านี้ จะมี โกลนศิลาแลงแล้วก็ พอกปูนเข้าไปเป็นประติมากรรมสิงห์นะครับ ส่วนนี้จะเป็นขาสิงห์ ซึ่งลักษณะของประติมากรรมที่เป็นสิงห์ก็จะอยู่ในสมัยอยุธยา ครับ โบราณสถานที่นี่ก็สันนิษฐานอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตอนต้นๆนะครับ ต่อต่อเนื่องจากสุโขทัย ยี่สิบ ตอนปลาย อุโบสถ ที่มีฐานชุกชีอยู่ด้านบน ประดิษฐานองค์พระพุทธรูปขนาดใหญ่ ที่เป็นโกลนศิลาแลงด้านซ้ายนี้จะเป็นอาสนะสงฆ์นะครับ ก็นำขึ้นมาชมด้านบนของอุโบสถด้วย ส่วนด้านหลังก็จะเป็นเจดีย์ประธาน ครับอุโบสถ ที่แปลงมาจากวิหารเป็นอุโบสถของ โบราณสถานวัดสิงห์ครับ อุโบสถหลังที่สี่เป็นอุโบสถของวัดกำแพงงามครับ ก็จะจะตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกสุดครับของโบราณสถาน มีกำแพงแก้ว ล้อมรอบ ส่วนที่เป็นอุโบสถชัดเจนครับ แล้วก็ด้านใน ก็จะมี ตำแหน่งของใบเสมา อยู่ทั้งหมด แปด ตำแหน่ง ตามมาตรฐาน ของการปัก การทำพุทธพัทธสีมานะครับ โดยที่ความพิเศษก็คือใบเสมาที่ อุโบสถของวัดกำแพงงามจะมีสองแบบก็คือ เป็นศิลาแลง แล้วก็เป็นหินชนวน บางตำราก็บอกว่าเป็นการผูกพัทธสีมาของพระ วัดบ้านกับพระวัดป่า อรัญวาสีกับคามวาสีนะครับ หรือบางตำราก็บอกว่าเป็นความนิยมในยุค ด้านหลังๆมานะครับ ที่มีการ ปักเสมาสองชั้น แต่ด้วยความที่วัสดุแตกต่างไป ชั้นในชั้นนอกครับ จึงมีการสันนิษฐานเรื่องของ พระวัดบ้านพระวัดป่า เดินให้ชมรอบๆด้านข้างนิดหนึ่งสำหรับ อุโบสถหลังที่สี่ที่วัดกำแพงงาม อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ ก็จะเห็นโครงสร้าง ของ อุโบสถที่ไม่ใหญ่โตมาก ในขณะเดียวกัน ก็มีใบเสมาที่เห็นโครงสร้าง ที่อยู่จุดนี้นะครับ ลักษณะ รูปทรงของใบเสมาครับถูกวางไว้ส่วนที่หักพังครับ วัดกำแพงงามก็ยังมีวิหารเจดีย์ประธานด้านใน ครับ เมื่อเรา เข้าไปมองด้านบนครับ ก็จะเห็น ฐานของพระประธานที่ ไม่ใหญ่โตนะครับ เรียกว่าอุโบสถในยุคสมัยสุโขทัยตอนปลายนั้น จะได้รับความสำคัญน้อยกว่าวิหาร เราจะเห็นวิหารในพื้นที่ มีฐานใหญ่ๆโตๆนะครับ แต่สำหรับที่นี่อุโบสถจะขนาดเล็กกว่าครับ อุโบสถของวัดกำแพงงามครับ อุโบสถหลังที่ห้าที่พามาชมครับ เป็นอุโบสถของวัดช้างรอบ เราจะเห็นตำแหน่งของ การปักสีมาไว้ทั้งหมดแปดตำแหน่ง ครับ ลักษณะของอุโบสถจะตั้งอยู่นะครับ ตำแหน่งจะตั้งอยู่ทางด้าน ตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อเทียบกับแกนหลักของโบราณสถานที่มีเจดีย์ประธาน ช้างรอบครับ ที่เรียกว่าวัดช้างรอบครับ นี่คือส่วนของอุโบสถที่ไม่ได้ใหญ่โตมากครับ เมื่อเทียบกับส่วนที่เป็นวิหาร ที่เรามองเห็นด้านโน้นครับ ด้านบนอุโบสถเองก็มี ฐานชุกชีประดิษฐานองค์พระพุทธรูปครับ ที่เป็นโกลนศิลาแลง ก็ถือว่าเป็นอุโบสถอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ยกฐานสูงขึ้น ซึ่งอุโบสถที่นี่ เมื่อเทียบกับวิหารของวัดเดียวกันก็ไม่ใหญ่โตแต่ก็เมื่อเทียบกับ วิหารของวัดอื่นอุโบสถจุดนี้ก็อาจจะดู มีขนาดมีฐานที่สูงกว่านะครับ วัสดุหลักที่ใช้ในการสร้างก็คือศิลาแลง ครับ เมื่อเราเดินขึ้นมา ด้านบนของอุโบสถครับก็จะเห็นส่วนที่เป็น พระพุทธรูปรวมทั้งส่วนที่เป็น ชิ้นส่วนที่เป็นหินทรายนะครับ ของพระพุทธรูปหลงเหลืออยู่บางส่วน เทียบเคียงกับส่วนที่เป็นโกลนศิลาแลง ที่เป็นหน้าตักของพระพุทธรูปครับ ที่นี่คืออุโบสถ ของวัดช้างรอบอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรครับ ครับอุโบสถหลังต่อมาที่นำมาชมครับ อุโบสถที่นำมาชมหลังต่อมาจะเป็นอุโบสถ ของวัดเพการาม ครับ ก็จะมองเห็น ส่วนที่เป็น ฐานที่ปักเสมานะครับ ฐานเสมาอยู่ทั้งหมดแปดตำแหน่ง เดี๋ยวเรามาชมจุดที่เป็นฐานเสมา จุดนี้ครับ นี่คือส่วนของ อุโบสถ ครับก็จะมี เจ้าถิ่นอยู่จำนวนมากครับ เราก็เลยชมจากด้านนอกเอานะครับ ชื่อว่าวัดเพการาม กับสำหรับอุโบสถหลังนี้ วัดเพการาม วัดที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกันก็คือวัดตะแบกคู่ เผื่อท่านจะแวะมาชมนะครับ นี่คืออุโบสถหลังที่หกที่นำมาชมวันนี้ ที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร อุโบสถหลังที่เจ็ดจะเป็นอุโบสถของวัดอาวาสใหญ่ครับที่นำมาชม โดยที่อุโบสถจะตั้งอยู่ทางทิศเหนือเมื่อเทียบกับแกนหลักที่มีเจดีย์ประธาน จุดที่แสดงความเป็นอุโบสถก็คือมีตำแหน่งของสีมาครับทั้งหมดแปดตำแหน่ง โดยที่ที่นี่จะแตกต่างก็คือเป็นการ ปักเสา ครับเป็นเสาสีมาที่ไม่ใช่ใบเสมาครับ ก็จะเป็นตำแหน่งแปดตำแหน่งของอุโบสถ ที่อยู่ในจุดนี้ โดยที่ในส่วนของตัวอุโบสถเองนะครับ ก็จะเห็นว่ามีเสาด้านนอกครับ อาจจะเป็นเสาที่รองรับส่วนที่เป็นหลังคา ที่ยื่นออกมาส่วนปีกหลังคา ครับเรียกว่าเสาพาไล นี่คืออุโบสถ ของวัดอาวาสใหญ่ ในขณะเดียวกันใกล้ๆกับอุโบสถก็พบว่ามี เจดีย์รายที่ตั้งอยู่บนฐานไพทีนะครับ ให้ชมข้างเคียงกันสักนิดหนึ่ง โดยที่บน ฐานไพทีก็จะมีเจดีย์รายตั้งอยู่ด้านบน ครับแล้วก็ด้านฐานก็จะมีสิงห์ประดับนะครับซึ่งเป็นงาน ประติมากรรมในยุคสมัยของอยุธยาไปแล้วนะครับ เพื่อยืนยันว่าที่นี่ก็จะอยู่ในช่วงเวลาที่ อยุธยามีอำนาจขึ้นมาเหนือพื้นที่ครับ กำแพงเพชรแล้วก็สิ้นสุดช่วงเวลาของสุโขทัยไปแล้วนะครับ ด้านบนของอุโบสถก็ไม่ได้มี ฐานพระพุทธรูปฐานจุกชีนะครับก็เป็นโล่งๆแบบนี้ วันนี้ก็ถือโอกาสได้ครบถ้วนแล้วนะครับในการชมส่วนที่เป็นอุโบสถในเขตวัดป่าของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร อาจจะหลงเหลือบ้างนิดหน่อยแต่ก็จะ แยกออกไปไม่แตกต่างมากนะครับ หมายถึงจำนวน มีอยู่อีกวัดหนึ่งตึกพราหมณ์ ก็จะเป็นลักษณะฐานสูงแต่ไม่มีทางขึ้นนะครับที่วัดตึกพราหมณ์ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามซีรีส์ว่าด้วยอุโบสถนะครับของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร เราก็ปิดท้ายด้วยการชมมุมมองฐานไพทีขนาดใหญ่ ของวัดอาวาสใหญ่นะครับ ในมุมนี้แล้วก็มีเจดีย์ อยู่ด้านหลัง ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่นะครับได้คุ้มครองพี่น้องทุกท่าน ที่ได้ติดตามชมคลิปนี้ ให้พบแต่ความสุขความโชคดีนะครับ เราจะปิดท้ายคลิปด้วยการ ชมบ่อสามแสนนะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเมืองกำแพงเพชร ครับบ่อสามแสนตั้งอยู่ด้านหน้าครับ ของวัดอาวาสใหญ่ก็เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ใน ช่วงสมัยพุทธศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดครับตอนต้น ปลายยี่สิบต่อมาตอนต้น ก็เป็นบ่อน้ำสำคัญที่ชื่อว่าบ่อสามแสนเนื่องจาก เรื่องราวที่ว่าด้วยการ ใช้น้ำเลี้ยงผู้คนได้เป็นแสน หรือกองกำลังทหาร ที่มาพักรบนะครับ กองทัพมาหยุดพักที่เมืองกำแพงเพชรก็ใช้น้ำที่นี่ เลี้ยงผู้คนเลี้ยงทหารได้จำนวนมาก ชื่อบ่อน้ำว่าบ่อสามแสน ครับอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแบ่งปันให้เพื่อนได้ชม โดยเฉพาะคลิปชุดนี้ที่ว่าด้วยอุโบสถ ของโบราณสถานหลายๆวัดในเขตอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร แล้วเราก็มาปิดท้ายที่ บ่อสามแสนบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แล้วพบกันเรื่อยๆนะครับ กับโบราณสถานเมืองมรดกโลก กำแพงเพชร